โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Conqueror Legacy นะครับ เอาจริงผมก็ไม่ต้องทำคลิปนี้ก็ได้แต่ว่าเพราะว่าเออคอนเทนต์ในคลิปนี้ก็มันก็มี spoil ไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ แต่กูรู้ว่ามึงไม่ดูกันหรอกนะมึงข้ามกันแบบ ดูกันไม่ถึงสองนาทีก็น่าจะปิดคลิปแล้วนะเอาล่ะครับอย่างแรกครับเราก็มาดูหน้า UI กันก่อนละกันนะครับนะเปิดกระเป๋านะเอ้ยเปิดหน้าเมนูนะครับอ่า stat นะ stat เกมนี้เนี่ยมันเขาจะไม่ใช่การอัปเกรดนะหรือว่าวิธีการอัพคือไม่ใช่นะคือจะอัปเกรดได้เฉพาะการที่แบบว่าตีมอนเออ่าตีมอนหรือ AFK farm อย่างนี้ได้ไหมใช่ปะ stat ขึ้นด้วยนะครับ อ่าแต่ว่าถ้าอยากให้ stat มันขึ้นเร็วกว่านี้เนี่ยทุกคนต้องไปทำ quest นะผมซึ่ง quest เนี่ยก็สามารถได้นะครับสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาอะไรนะเห็นไหม จะเอาค่าหมัดดาบ defense ผลปีศาจอะไรก็ได้นะครับแล้วก็นะครับยิ่ง quest level สูงเนี่ยก็ยิ่งได้แต้มเยอะนะครับผม นี่นะยิ่งได้แต้มเยอะนะครับ ประมาณนี้โดน โอเคส่วนทั้งหลังนี่คือเป็นเลเวลนะครับนะเนี่ย หมัดผมเนี่ยเลเวลสิบหกนะดาบเลเวลห้าสิบเอ็ดแล้วก็ defense level ศูนย์นะครับนะแล้วก็ผลปีศาจด้วยสองร้อยนะครับอันนี้ก็คือ อ่าปาร์ตี้นะปาร์ตี้ อันนี้ก็คือ inventory นะครับกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นตั้งค่านะครับอ่านี่เป็นซื้อนะครับเออซื้อ gem ซื้อตังซื้อนู่นซื้อนี่นะ อันนี้ก็เป็นที่เอาไว้สุ่มเผ่านะที่ผมรู้ว่ามีเผ่าอะไรบ้างแต่ว่าผมได้เป็นเผ่าปลามานะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นร้านซื้อดาบ คาตะไม่ใช่ดิเดี๋ยวเราเดี๋ยวขายอันนี้ดีกว่าเขาทีอันนี้เป็นร้านซื้อคาตานะนะครับ เนี่ยครับราคาพันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่สุ่มผลนะครับสามารถใช้ตังหรือ gem เนี่ยในการสุ่มก็ได้นะโอเคนะต่อไปก็เดี๋ยวผมพาไป ที่ซื้อนะครับแกปโปะนะครับ แกปโปะนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผลปีศาจนี่เหมือนจะบินไม่ได้นะเห็นนะ ใช่ไหม เออนะผลปีศาจนี่เหมือนจะบินไม่ได้นะ ไม่มี skill บินนะครับ เออใช่ไม่มี skill บินนะ ต้องใช้เรือนะครับ ผลไม่มี skill บินนะนะ ชึบโอเค แล้วก็เราครับขับไปข้างหลังเกาะนะครับ โอ้ย drift drift เรือ drift <laughs> แต่งตัว เสมือนยูทูบเบอร์เลย ปลอม <laughs> ปลอม ปลอม <laughs> ปลอม เอาล่ะนะครับแกปโปก็อยู่หลังเกาะนะเป็นเกาะลิงนะ โอเคครับทุกคนนะแล้วก็มาถึงที่เกาะลิงกันแล้วนะฮะ ให้ทุกคนนะตรงมาข้างเอ่อข้างหน้าจะมีบ้านอยู่นะเอ้ยคนนี้มีเผ่าสกายเปียด้วย นี่ครับจะมีบ้านอยู่นะแล้วก็ทำการกดนะครับคุยเลยนะเป็นแกโปะนะครับ ก็ประมาณนี้นะสามารถรับแกโปะได้นะครับต่อไปก็เป็น อ่าฮาคินะครับผม ฮาคิเกาะนะเดี๋ยวผมพาไปนะครับ ล <laughs> งทุนแต่งเสมือนเลยแน่นอน โอ้แน่นอนธรรมดาเหมือนเป๊ะ ฮะ ค่อนข้างเหมือนเป๊ะ <laughs> เอาล่ะอ่ะเราไปเกาะ หิมะนะครับหิมะก็อยู่ทางประมาณของขวาเนี่ยครับเกาะข้างหน้าคือเกาะหิมะนะเป็นจุดที่เอาไว้ซื้อฮาคิเกาะนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนะขึ้นไปบนเขานะครับผม เออแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่เอาไว้ซื้อขาดำด้วยนะครับนี่นะ จุดซื้อขาดำนะครับ ราคาเอ่อหกพันห้านะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนขึ้นมาวันนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางขวานะครับ ทุกคนก็จะเจอนะครับ เป็นเลลี่นะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ นั่งทำอะไรก็ไม่รู้แต่มันนั่งอยู่นะ นั่งแอคแอคใส่แว่นนะครับ อ่ะคุยไปนะ ก็ใช้ตังค์ห้าหมื่นนะ โอเคนะครับผมนะ ส่วนใครที่อยากแบบพี่ครับสอนฟาร์มเวลหน่อยครับหนึ่งเลยนะผมยังเวลไม่ตันเลยไม่รู้ว่าสอนอะไรเนี่ย แต่ว่าแบบเนี่ยก็มีแผนที่ก็ตามนี้นะครับ หรือว่าจะไปดูที่คอร์ดเกมก็ได้นะ แต่ว่าเรื่องสอนฟาร์มเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าๆแล้วกันเพราะผมก็ยังเวลไม่ตันเลยก็สองร้อยกว่าเองเดี๋ยวขอไปฟาร์มเวลไม่ตันก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้มาสอนทีหลังนะครับโอเคครับเดี๋ยวนี้แถมให้นะ ก็เป็นการสุ่มเผ่านะ อันนี้ก็ผมได้เป็นเผ่าฉลามมานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะว่ายน้ำเร็วหรือเปล่านะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองสุ่มใน ไอ ดี ไก่นะว่าใน ไอ ดี ไก่ผมจะได้เผ่าอะไรนะฮะ ลองดูดิสปินเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับ โดยราคา ยี่สิบห้า โลแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถหาฟรีได้หรือเปล่าไอ้ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ถามแอดมินเลยนะ ถึงทำเสร็จแล้วอ่ะอุ้ย อู้สกายนะครับ สกายน่าจะสามารถใช้แกปโปได้บ่อยขึ้น หรือว่าอาจจะโดดสูงขึ้นแต่ว่าใน ไอ ดี ไก่เนี่ยยังไม่มีแกปโปก็เลยไม่รู้ว่ามันจะสูงหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะสูงนะทุกคน เพราะเป็นเผ่าสกายนะน่าจะกระโดดสูงนะครับ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งนะครับสุ่มต่อสิ Woman เบอร์ เฮ้ยสกาย ไอ้จริงๆเนี่ยผมอยากได้สกายนะครับในไอดีหลักนะครับ แต่ไอดีหลักได้เผ่าปลานะครับ พูดจะมาเศร้าเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมีเผ่ากระต่ายปะเฮ้ยตีต้องหาไหนไหนเรามาสุ่มต่อดิมันต้องมีเผ่าไม่ใช่เหรอเผ่าแบบกระกระต่ายอะ คือคือคือเลยนะ คือยูคิดจะได้ก็ได้แบบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โอโอเคนะครับเผ่ากระต่ายก็น่าจะวิ่งเร็วเอ้ยอุ้ยรู้สึกว่าวิ่งเร็วขึ้นนะ หรือหรือหรือคิดไปเองวะ <laughs> แต่ว่ามันค่อนข้างเร็วขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอะไรคลิปนี้ก็เอาเพียงประมาณนี้ละกันครับทุกคนนะบ๊ายบายครับจุกรูไอ้น้องรัก